สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอนำเสนอรถยนต์ BMW 323ia e46 ปี 2002 คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตายกแท้ มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ M52 TU โน้ตคู่ 2,400 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด Tiptronic พร้อมกับชุดแต่ง M2 แท้ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส และก็มีระบบ Cruise Control ระบบรักษาความปลอดภัย ถุงลมนิรภัย 8 ใบ ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ASC พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน สามารถควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้ ส่วนเครื่องเสียงของคันนี้เป็นจอ Android ตรงรุ่นเปลี่ยนมาใหม่นะครับ สามารถดู YouTube รับโทรศัพท์ได้เลย ลำโพงชุดใหม่ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคัน มองจากภายนอกนี่จะมืด ภายในมองไปนี่จะใสสบายตา แล้วกันร้อนได้ดีมาก ติดกันก็ต้องมี 7,000 บาทขึ้นนะครับ ไฟหน้าปรับระดับอัตโนมัติ พร้อม daylight แบบวงแหวน เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า Memory 3 จุด ภายในสีเบจสะอาดเรียบร้อย ลายไม้สวยหรู ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ประตูเซ็นทรัลล็อก สามารถกดลดกระจกจากรีโมทได้ คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับ สนนราคาตั้งอยู่ที่ 229,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ 180,000 ลูกค้าจะต้องมีเงินดาวน์ มีค่าจัด ค่าโอน ค่าประกัน ถ้าสนใจสามารถติดต่อขอดูรถได้นะครับ รถบ้านแสนสุขตั้งอยู่ที่บางแสนชลบุรี สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0896878976 สำหรับคนที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้รถขับดีมาก อยากให้มาลองดูก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ มาลองมาดู ถ้าชอบใจเราค่อยคุยกันในรายละเอียดต่อไป ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ